สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการภวัต ออโต้ VIP นะครับผมแล้ววันนี้ผมจะพาทุกคนมาพบกับรถ commuter ตัวนี้เป็นปี 2014 แต่ง VIP เต็มๆเมื่อ 6 ปีที่แล้วคันนี้ผมขายไปเองนะครับแต่ว่าคันนี้ลูกค้าผ่อนหมดแล้วเรียบร้อยก็กลับมาขายคืนเปลี่ยนเป็นตัวรุ่นใหม่ แล้ววันนี้นะทุกคนเดี๋ยวผมพาจะไปดูว่าคันนี้แต่งอะไรมาบ้างตัวนี้เป็น VIP เต็มระบบเลย แต่ว่า คันนี้นะครับผมจะไม่ได้ใส่สเกิร์ตนะรอบคันเพราะว่าคันนี้ลูกค้าใส่แม็กมาสวยแล้วนะครับจัด fitment จัดทรงมาพอดีแล้วถ้าเกิดใส่สเกิร์ตไปเนี่ยมันจะ เตี้ยลงไปกว่าเดิมนะไปเดี๋ยวเราไปดูทุก detail รายละเอียดของมันกันตัวนี้เป็น TOYOTA COMMUTER 3.0 เกียร์ manual ปี 2014 ครับขายราคาไม่ถึง 750,000 บาทด้วย VIP เต็มใครสนใจนะคันนี้มีแค่คันเดียวเท่านั้นครับเดี๋ยวเรามาดูทุก detail รายละเอียดของคันนี้ดีกว่านะครับตัวนี้ผมต้องบอกไว้ก่อนนะว่าคันนี้ผมทำสีใหม่ทั้งคันนะเพราะว่ารถเป็นปี 2014 นะครับผมต้องทำสีใหม่ทั้งคันคืออาบน้ำเลยนะคันนี้สวยๆแต่รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อสมซากกอไม้แน่นอนดูดิสวยกริบเลยนะครับตัวล้อตัวนี้เป็นล้อ Mac TRD Sport นะครับยาง 225 55 R17 ตัวนี้เป็น Mac ขอบ 17 สวยกริบเลยทุกคนเป็นไงมันเหมาะ จริงๆอ่ะตัวหน้าสั้นเนี่ยนะครับเขาเหมาะกับ Mac 17 นะถ้าเกิดใส่ Mac 18 เนี่ยมันจะดูเต็มไปนะครับมันจะดูแบบล้นไปนิดนึงเพราะว่า ตัวซุ้มล้อเนี่ยเขาจะไม่ใหญ่เหมือนตัวหน้ายาวนะครับและตัวนี้ VIP เต็มระบบ นะเบาะเป็น 333 9 ที่นั่งนะครับตัวนี้มีเคาน์เตอร์มาให้เรียบร้อยนะครับ นี่ดูดิสวยๆเลยนะครับจอทีวี Philips นะครับ24 นิ้ว LED นะครับหลังคาก็เต็มๆแบบนี้นะครับโอ้โหคันนี้สวยนะครับ ดูสภาพดิผมขายไปประมาณ6 ปีแล้วอ่ะคันนี้ยังสวยเหมือนเดิมเลย นี่เป็นไงของเดิมจากโรงงาน นะครับประตูเดิมจากโรงงานนะครับท้าย สวยๆครับรางน้ำเนียนกริบ เป็นไง นี่ สวยมากนะครับตัวนี้ แอร์ไมโครบัสแล้วเรียบร้อยนะครับตัวนี้มีกล้องถอยมาให้ นี่ ใส่กล้องถอยมาให้แล้วนะครับสำหรับคันนี้ โอ้โหรอบๆคันเนี่ยบอกได้เลยว่าเนียบครับใครที่ต้องการรถแบบสวยๆเอาไว้ใช้ได้เลยเนี่ยนะครับคันนี้แนะนำเลย สวยมาก ไปเดี๋ยวเราไปดูใต้ฝาโปร่งคันนี้ดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงครับ สำหรับใต้ฝาโปร่งของคันนี้นะครับน็อตฝาโปร่งไม่มีขยับเลยนะครับน็อตแก้มข้างสวยกริบหมดเลยนี่ยาแนวเดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับ มก.อยู่ครบ หม้อพักหม้อน้ำยังสวยอยู่นะครับตัวนี้มีเบอร์น้ำยาแอร์มาให้เรียบร้อยนะครับนี่ ตัวช่องดูน้ำยาแอร์นะครับ โอ้โหอินเตอร์คูลเลอร์สวยหมดครับ หม้อลมเบรกยังใสนะน้ำมันเบรกยังไม่ดำเลยเป็นไง สวยปะล่ะ สวยจริงคันนี้ต้องบอกได้เลยว่าสวยเลยนะครับสำหรับรถ ปี 2014 รถ 11 ปีแล้วนะไปเดี๋ยวเราไปดูภายในของคันนี้ดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงครับ สำหรับภายในคันนี้เนี่ยนะครับทุกคนใส่จอ Android ขนาด 7 นิ้วมาให้นะครับแล้วก็มีปรีแล้วเรียบร้อยนะครับปรับเครื่องเสียง นะตัวนี้มีกล้องถอยเรียบร้อยนะครับดูพวงมาลัยสวยกริบเลย แล้วก็ คันนี้นี่นะครับหน้าจอ สวยๆครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 240,637 กิโลเมตรนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยตัด ที่นั่งออกนะครับแล้วก็วางเป็นที่ วางของ ที่เก็บของตรงนี้นะครับด้านหลัง ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็เบาะเนี่ยสวยๆนะครับไม่มีรอยขาดไม่มีรอยย่นดูดิหลังคาสวยนะครับมี ทีวีมาให้เรียบร้อย กดพับเบาะไปได้เลยแบบนี้ เป็นไง ภายในสวยนะครับพื้นยังสวยอยู่นี่เป็นไงบอกเลยว่าคันนี้ราคาโคตรดีทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปดูราคาของคันนี้ดีกว่าว่าจะขายเท่าไหร่ครับ แล้วสำหรับ TOYOTA COMMUTER 3.0 ตัวนี้เป็นเมนโนนนะครับปี 2014 ผมขายในราคาเท่าไหร่คันนี้ผมขายเพียงแค่ 729,000 บาทเท่านั้นจัดเต็มสบายๆได้เลยนะครับทุกคนแล้วตัวนี้ผ่อนเพียงแค่ 14,000 บาทเท่านั้น 84 งวดนะครับ แล้วคันนี้มีแค่คันนี้คันเดียวเท่านั้นเห็นแบบนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้ปีเก่าๆผมไม่ค่อยมีแล้วนะครับส่วนใหญ่มีแต่หน้ายาวแล้วก็ถ้าเป็นหน้าสั้นเนี่ยจะเป็นปี 2018 ขึ้นไปเลยตัวนี้แค่คันนี้คันเดียวเท่านั้นใครที่สนใจนะครับเบอร์โทรผมอยู่ด้านล่างนี้ 0822969191 รีบๆเลยครับ ใครที่ดูจบแล้วนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วใครที่อยากได้รถตู้มือ2ไว้ใช้สักคันหนึ่งนะครับเบอร์โทรผมอยู่ด้านล่างนี้นะครับแล้วก็ QR code ไลน์ตรงนี้เลยใครอยากโทรก็โทรมาได้ใครอยากสแกนก็ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสแกน QR code ไลน์ตรงนี้ได้เลยเป็นไลน์ส่วนตัวผมแล้วก็เบอร์โทรส่วนตัวของผมด้วยนะครับ 082-296-9191 ครับ